ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงวะ 1 ทุ่ม 13 นาที ข้อยก็หัวแต่กลับมาจากพาหมาไปย่างเล่น อยู่สวนสาธารณะซอยชัยพฤกษ์ 4 แต่ตอนเนี้ยข้อยรู้สึกว่าข้อยหิวข้าว แต่อยากฮู้บ่วิธีที่ข้อยสิควบคุมความหิวได้ ข้อยเฮ็ดจั่งใด นี่ ข้อยไปซื้อลูกชิ้นทอด 60 บาท แล้วก็หอยทอด 50 บาท แล้วผัวข้อยสั่งกะบับมากินเฟรนช์ฟรายบ่หมด มันเอาเฟรนช์ฟรายไว้ให้ข้อยกิน แต่ว่าของที่ข้อยให้หมู่เจ้าเบิ่งทั้งหมดนี่ ข้อยสิบ่ทันได้กินมื้อนี้ ข้อยซื้อมาไว้แล้วข้อยก็สิบอก ข้อยซื้อมาไว้แล้วข้อยก็สิบอกใจเจ้าของว่า จั่งถ้ากินมื้ออื่นเช้า พอให้มันแบบได้มีความหวัง แล้วมันสิกลายเป็นการหลอกร่างกายเจ้าของนำว่า เออ มึงบ่ทันได้หิวดอก จั่งกินตอนเช้า อิหยังจั่งซี้ เดี๋ยวกะข้อยสิพาหมู่เจ้ามาชั่งเบิ่งน้ำหนักอีกเทื่อหนึ่ง หลังจากที่ข้อยพาหมาออกไปย่างเล่นอยู่สวน ว่าน้ำหนักข้อยสิลดลงมาประมาณใด โอเค ตอนนี้ข้อยก็เอาตาชั่งมาแล้วเด้อ มาชั่งไปพร้อมๆ กันเด้อ ข้อยตื่นเต้น น้ำหนักสิลดลงจักขีดบ่น้อ แป๊บหนึ่ง ข้อยต้องแพนกล้องก่อน 64 โอเค สรุปน้ำหนักข้อยลดลงมาขีดหนึ่ง ก็เป็นจั่งใดเห็นบ่ ผลจากการลดน้ำหนัก ตอนเนี้ย น้ำหนักข้อยจาก 65 ตอนที่ข้อยชั่งให้หมู่เจ้าเบิ่งช่วงเย็น ตอนเนี้ยข้อยกลับมาจากไปย่างพาหมาออกไปย่างเล่น ตอนเนี้ยน้ำหนักข้อยก็ยังอยู่แค่ 64 เท่ากับว่าตอนเย็นถ้าข้อยบ่กินข้าวในตอนเย็นในตอนนี้ น้ำหนักข้อยก็สิลด ตอนตื่นเช้าขึ้นมาก็สิ 64 เป๊ะๆ เท่ากับว่าน้ำหนักข้อยลดกิโลหนึ่ง เห็นบ่ มันได้ผลเด้ ถ้าเฮาแบบเปลี่ยนเวลาการกิน เฮาแบบบ่ต้องไปอดหยังหลาย แต่ว่าให้กินมื้อละคาบเดียว กินคาบใดก็ได้ แต่ข้อยเลือกกินตอนเช้า ประมาณตอนเช้าหรือตอนเที่ยง เออ ข้อยสิเลือกกินตรงนี้ กะผู้ใดเบิ่งแล้วถ้ามักกะพากันกดติดตามเพื่อมาคอยเป็นกำลังใจให้ข้อยไว้เด้อว่า ภายในปีหนึ่งเนี่ยข้อยสิลดน้ำหนักได้จักกิโล แต่ว่ามื้อเนี่ย ขนาดข้อยเพิ่งเริ่มเฮ็ดน่ะ จาก 65 ลดมาเหลือ 64 อะ เออ โคตรงงเลย แค่กลับมากินข้าวมื้อละคาบมื้อเดียวน้ำหนักลดลงไปโลหนึ่ง จั่งใดแล้วข้อยก็ดีใจ กะถ้าหมู่เจ้าอยากสิลองเฮ็ดคือจั่งข้อย หมู่เจ้าก็พากันไปลองเฮ็ดเบิ่ง